วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเคสโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้ามันแตกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรา จะซื้อของใหม่มาเปลี่ยนมาดูกัน
แล้วเราแกะ
ปุ๊บ แกะออกมา
หน้าจอ
อันนี้ดูแกะหน้าจอนะครับ
แกะแล้ว
อ่ะ
อันนี้แกะออกมาแล้ว
ลองดู
แกะออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้
ดึงออกเลยครับ ปักมือครับ
แกะออกมาแล้ว
นี่ครับ เราแกะออกมาจะเป็นแบบนี้ครับร้าวอย่างนี้
แล้วก็ใช้ทิชชู่
ทิชชู่เช็ดก่อนดับต่อไป
ฝุ่น
ขี้ฝุ่นอื้อเลย
<laughs> พอแล้ว
ทิชชู่เปียกเช็ด เช็ดให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ เราจะซื้อไอ้ตัวใหม่มานะครับ มาใส่ ตอนนี้มันเป็น ตัวปิดหน้าจอแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เราสามารถเปลี่ยนใหม่ได้
กระจก
นะครับ เป็นกระจกพลาสติกนะครับ คิดว่านะ เปลี่ยนไม่ยากนะ เปลี่ยนเองได้นะครับ
เป็นไง
ครับพอเราเช็ดสะอาดแล้วนะครับ เราก็นี่ครับ ก็ไปเอา อันนี้สั่งซื้อที่ Shopee นะครับ ไม่แพงนะครับ ตกแผ่นละ15 บาท โอ้ยเจ็บอ่ะ อุ้ยคาจริงด้วย ไม่ออกหมดด้วยนี่
ดึงถุง
เราก็ดึงออกมา
นี้มาดูข้างในมีอะไรบ้าง
นี่ครับ นี่คืออะไรครับ
สติกเกอร์
เป็นสติกเกอร์เฉย
เวลาเราดึง
เดี๋ยวมาดูวิธีทำ แล้วก็ดึงเคสออกมา นี่ครับ มันจะเป็นใสๆ
โอ้
เคสใสๆนะครับ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย หนึ่งก็ไม่รู้
บางอย่างเราไม่รู้ครับ บางอย่างเราก็ปล่อยไปเลยไม่รู้เรามันคืออะไร นี่คืออะไรไม่รู้นะ
เป็นที่แดบอะเวลาแดบอยู่
อ๋อ เวลารูดนะครับนะ
ใช่
เวลารูดจอ
นี่อันนี้ข้างหลัง
อันนี้ข้างหลังนะครับ
พ่อต้องเอาถอดอันนี้ออกนะ
มีโค้ดอะไรอยู่ตรงนั้นนะ ออกเลยก็ได้ มันเป็นโค้ดอะไร
หมายเลขหนึ่ง
เอาหมายเลข1มาก่อนครับ มีหมายเลขให้เห็นหน่อย หมายเลข1ก็ฉีกแป๊บเข้าไปข้างในครับ มันจะเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆครับแล้วก็
ผ้าเปียกๆหน่อย เปียก
เราก็มาวางไว้ที่ เคสหน้าจอนะครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้คือผ้าทำความสะอาดหน้าจอ วางกันจะใช้กาวด้วย แล้วก็มาแผ่นที่สอง
อันนี้ทำเป็นผ้าแห้ง
นี้เราเช็ดให้มันแห้งนะครับ นี่เป็นผ้าแห้ง แล้วก็ถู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 
เรียนก็เรียนไปออนไลน์
เช็ดให้เงาให้แห้งนะครับให้สะอาดอย่าให้มีรอยมือนะครับ อย่าให้มีรอยนิ้วมือนะครับ
อย่าให้ฝุ่นเข้า
ขั้นตอนต่อไป เราก็แกะไอ้ตัวหนึ่งๆมาก่อน
เดี๋ยว
แกะดูครับไม่ใช่มือ แล้วก็เอาแผ่นมาครับ นี่ครับมันจะเป็นแผ่นลอกบางๆแบบนี้ครับไม่ใช่หนาๆ นะครับ เราก็ลอกให้มันพลิกๆอย่างนี้ครับพลิกปิ้นๆอย่างนี้แล้วก็แกะแผ่นนี้เขียนมา นี่ ครับ
เสริมสุขภาพของคุณให้แข็งแรงมั่นใจในทุกก้าวของชีวิตแบบผมสิครับ
เราก็เล็งให้ตรงๆนะครับตรงกล้องข้างหน้าครับนี่ครับ เล็งให้กลมๆถ้าไม่กลมมันก็จะไม่ตรงหมดเลยนะครับ
โอ้ย
พอเรารู้ว่าตรงแล้วนะครับเราเอามือกดไว้จุ๊บ แล้วก็ดึง ดึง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  เสร็จแล้วเราก็ดึงข้างล่างนะครับดึงค่อยๆดึงครับ อันนี้ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้นะครับ เราจะใช้ เอาตัวนี้ลูบได้
อาบาโลนคอลลาเจน Advance ประสานพลังคูณ2กระปุกนี้ครับ
ก็ดึงออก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 ปุ๊บ
ไม่ได้กิน
เอามือลูบๆนะครับ
กินแล้วกินไป
ลูบเอาลมออกให้หมดครับลมออก
สูตร Advance ให้อีก1กระปุกฟรีรวมทั้งหมดราคา 7,000 บาทแต่เราขายเพียง
โอ้
สวยใสปิ๊งนะครับ
ราคา 7,000 บาท
ใสปิ๊งมากครับนี่
นี่
ดูแผ่นเดิมครับแผ่นเดิมมันจะร้าวนี่ครับเนี่ย
1781
นะครับเก่าแล้วครับถ้าตกมันจะร้าวเลยครับ แต่เวลา นะครับเราก็ตรงไหนมีเม็ดลมเราก็
นี่
รูดออกให้หมดครับ ส่วนมากเวลามันตกนะครับ มันจะร้าวครับนี่ตรงนี้จะร้าวก่อนจอข้างในจะแตกนะครับ แต่ถ้าไม่โดนร้อยครับ ทีนี้ก็เป็นโทรศัพท์ที่เหมือนโทรศัพท์ใหม่จากร้านไซกิ๊ก
โอ้
ไม่มีรอยร้าวรอยแตก สิ่งสำคัญเราต้องมีเคสด้านหลังด้วยนะครับนี่ครับ ใสกิ๊กครับผม
นี่ต่อมาเอาเคสด้านหลัง
มาด้านหลังกันครับ
ด้านหลังถ้าติดจะเป็นอย่างนี้
นะครับ
กันรอย
กันเป็นรอยนะครับ
อันนี้ไม่ได้ติด
นะครับ
เป็นรอย
ถ้าไม่ติดมันเป็นรอยนะครับ เราก็ติดเลย
อันนี้หนูไม่แน่ใจอ่ะเพราะ
นะครับ มันจะเป็นแผ่นบางๆอย่างนี้นะครับ
อุ้ยบางมากมันอ่อน
เข็มแรกแพ้ขนาดนี้เข็มที่สองไม่อยากฉีดแล้ว
โอ้ย
ตายก็ตายไปเถอะมันไปเลย
นะครับ
เลิศเลิศทุกอย่าง
นี่คือวิธีการติดเคสนะครับ ติด กันรอยครับ อย่างนี้ครับ กันแตกมันแตกมันร้าวแล้วสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ โดยการ ไปซื้อที่ร้านขายนี่ก็ได้ครับ หรือสั่ง Shopee Lazada ก็ได้นะครับ
ถ้าที่ร้านก็ให้เขาติดไปเลยดีกว่า
ครับ ส่วนมากสั่งที่ Shopee ครับมันถูกนะครับ แล้วก็ราคานิดเดียวนะครับ
แล้วก็มี
โอเคนะครับ ก็สวยงามนะครับนี่ครับ มาดูกันนะครับ
เคสใหม่
เป็นของใหม่เลยนะครับ
เคสใหม่
นี่ครับแล้วก็ใส่เคสใหม่เลยครับ นี่โอเค เรียบร้อยครับ